จากกล้อง SJCAM เอส เจ หก Legend นะฮะ เรามาทดสอบกันว่าในปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะทุกคน มันจะเป็นยังไงบ้างนะฮะ
ฮัลโหล สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกๆคนนะครับผม ขอต้อนรับทุกๆท่านกลับเข้ามาสู่ช่อง The Boy Travel นะครับ เที่ยวกับเทยนั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้เราไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหนกันนะจ๊ะ แต่ว่าจะมาพูดถึงเรื่องของกล้อง SJCAM เอส เจ หก Legend ตัวนี้นั่นเองนะจ๊ะทุกคนนะครับ หลังจากที่คลิปที่แล้วที่ผ่านมาผมได้กดสั่งซื้อของร้านค้าร้านหนึ่งนะจ๊ะ แต่ว่ามันกลับส่งน้ำมาให้ผมแค่สองขวด แต่ผมไม่ได้กล้อง SJCAM แต่อย่างใดนะจ๊ะทุกๆคน เท่ากับว่าโดนโกงนั่นเองนะ แต่ว่าตอนนี้คือได้มาแล้วนะจ๊ะ ซื้อจากร้าน Pixel Plus Thailand นะครับผมร้านนี้เชื่อถือได้แล้วก็พูดถึงได้นะจ๊ะ ใครที่อยากได้ก็แนะนำร้านนี้เลยนะครับทุกๆคนนะจ๊ะ เอาล่ะมาถึงการใช้งานต่างๆของเจ้า SJCAM เอส เจ หก ตัวนี้กันบ้างนะครับ การใช้งานทั่วๆไปนะฮะทุกๆคนผมก็จะตั้งความละเอียดทั่วๆไปเลยนะฮะก็คือหลักๆแล้วผมจะใช้ความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ frame rate นั่นเองนะการเปลี่ยนไปใช้
แล้วก็มีครับ
หนึ่งพันแปดสิบ พี Super Wide บ้างในบางโอกาสนะครับผมส่วนการตั้งค่าอื่นๆนะครับผมผมก็จะเปิดโหมด
ส่วน
Low Light นะฮะไว้นะก็ก็คือโหมดแสงน้อยนั่นเองนะฮะทุกๆคน แล้วก็โหมด ดับเบิลยู ดี อาร์ นะฮะที่ผมจะเปิดไว้เลยนะครับ ส่วนระดับเสียงนะฮะผมก็จะตั้งไว้ที่ระดับ สิบ เลยนะครับทุกคน เมนูอื่นๆส่วนใหญ่ผมก็จะตั้งไว้ให้เป็นแบบออโต้นะฮะความเหมาะสมตามสถานะของแสงในแต่ละสถานที่นะจ๊ะ โอเคนะครับ เอาเป็นว่าตอนนี้ถ้าเกิดทุกคนพร้อมแล้วเราไปทดสอบเจ้ากล้อง เอส เจ หก Legend พร้อมๆกันเลยนะจ๊ะ ไปครับ ในสถานที่ที่มีแสงค่อนข้างจ้าดูบ้างนะฮะว่ามันจะเหมาะกับเราหรือเปล่า แล้วก็มันจะสามารถถ่าย vlog ได้อยู่หรือเปล่าในปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะฮะ แล้วก็มันจะออกมาเป็นยังไงบ้างนะฮะ ทุกคนก็ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ
ในสถานะที่มีแสงเพียงพอนะฮะ ก็จะออกมาประมาณนี้นะฮะ ทุกคนครับผม แล้วก็เสียงที่ได้นี่คือเสียงจากตัวกล้อง เอส เจ หก Legend เลยนะครับ ผมไม่ได้ต่อไมค์นะ ส่วนนี้จะเป็นภาพในโหมด หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ เฟรมนะฮะทุกคน ภาพจะออกมาได้ประมาณนี้นะครับ เรามาเซลฟี่ขณะขับรถกันดูบ้างนะฮะ ว่าจะเป็นยังไง ไม่ได้ต่อไม้แยกนะครับทุกคน เก๋เก๋ใช้ไมค์จากตัวเครื่องเลยนะ super wide นะจ๊ะ เสียงนี้นะฮะเป็นเสียง ที่มีความห่างอยู่ที่ประมาณหนึ่งช่วงแขนนะ ทุกคน จากกล้อง SJCAM เอส เจ หก Legend นะฮะ เรามาทดสอบกันว่าในปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะทุกคน มันจะเป็นยังไงบ้างนะฮะ ความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ เฟรมนะฮะ ผมตั้งไว้ที่ค่านี้ ไจโรเปิดนะฮะ ระดับสูงสุด High นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูผลกันนะทุกคน นี่จะเป็นการเดินนะครับ ผมจะถือวิ่งไปด้วยนะ จะเริ่มวิ่งแล้วนะครับทุกคน โอเคครับ เป็นยังไงบ้างครับ ไหวไหม โอเคนะฮะ แล้วก็ตอนนี้นะก็เป็น ช่วงเวลาที่แสงน้อยมากๆเลยนะทุกคน มาดูกันซิว่า SJCAM เอส เจ หก จะใช้งานได้ดีแค่ไหนในแสงน้อยนะครับผม ครับ ผมจะวิ่งแล้วนะ แสงนี้จะเป็นแสงไฟถนนนะฮะทุกคน เอาล่ะทุกคนนะฮะ ทีนี้นะฮะเจ๊จะพาทุกคนนะฮะขับมอเตอร์ไซค์แล้วก็ ทดสอบกล้องกันนะครับว่า ภาพจะออกมาเป็นยังไงบ้างนะทุกคน เสียงลมอาจจะปะทะแรงไปหน่อยนะ เพราะว่าไม่ได้ติดไมโครโฟนนอกนะทุกคนนะ แล้วก็ตัวกล้องเองอ่ะมันอาจจะไม่ได้แบบว่า กันสั่นเอ้ย ตัวกล้องเองมันอาจจะไม่ได้มีกันลมนะฮะ เรามาดูภาพกันนะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ
เอาละฮะทุกๆคนหลังจากที่เราไปทดสอบเจ้ากล้อง SJCAM เอส เจ หก กันเรียบร้อยแล้วนะฮะทุกคนมีความรู้สึกยังไงบ้างนะฮะสามารถคอมเมนต์นะฮะใต้วิดีโอนะครับเพื่อมาแสดงความคิดเห็นนะฮะแลกเปลี่ยนความรู้สึกแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะจ๊ะทุกๆท่านนะฮะหลังจากที่ผมได้ทดสอบมาแล้วนะฮะก็มีความรู้สึกว่าถือว่ามันก็ยังโอเคนะ การสั่นต่างๆนะครับผมยิ่งโหมด หนึ่งพันแปดสิบ พี Super Wide นะฮะผมยิ่งชอบให้ความรู้สึกเหมือน
มันเลย
ภาพยนตร์นะฮะ มีความรู้สึกดีนะ โหมด Slow Motion ต่างๆแล้วก็โหมด เจ้าโหมด Speed เนี่ยผมไม่ค่อยได้ใช้ผมก็เลยไม่ได้ทดสอบมานะฮะแต่ว่าผมก็คิดว่ามันน่าจะโอเคอยู่นะ นะครับผม แล้วก็โดยรวมแล้วผมรู้สึกว่ามันโอเคกระทั่งเจ้าตัวไมโครโฟนในการบันทึกเสียงของเจ้าตัวกล้องเองก็มีความรู้สึกว่ามันค่อนข้างชัดเจนดีนะฮะทั้งเวลาที่เราเซลฟี่แบบนี้แล้วก็ถ่ายด้าน
แม้กระทั่ง
หน้าแบบนี้ก็ถือว่ายังโอเคนะฮะได้รับเสียงที่ค่อนข้างชัดเจนนะฮะถึงแม้ว่าเราไม่ได้ใช้ไมค์เสริมนั่นเองนะครับทุกคน แต่ในส่วนของไมโครโฟนเสริมนะฮะถ้าเกิดมันเป็นยังไงหรือว่ามันสามารถใช้ไมค์ไวเลสได้หรือว่า ไมค์เสริมที่ผมกำลังสั่งตามมาทีหลังเนี่ยมันมีความรู้สึกยังไงคลิปต่อๆไปทุกท่านจะได้เห็นนะฮะเพราะว่าผมจะใช้เจ้ากล้องตัวนี้ไปถ่ายวิดีโอใน vlog ต่อๆไปด้วยนะครับผม เอาเป็นว่านะฮะ จากการทดสอบถือว่าประทับใจเนาะแล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็คือส่วนในโหมดกลางคืนนะฮะที่หลายๆคนบ่นนะฮะว่าเจ้าตัว
และ
เอส เจ หก Legend ตัวนี้มันมีปัญหาในการถ่ายภาพและก็ถ่ายวิดีโอในเวลากลางคืนสาย vlog ก็น่าจะแก้ปัญหาด้วยการซื้อไฟแบบนี้นะครับผม เพื่อเป็นการแก้ปัญหาในการถ่ายในที่มืดนะฮะแบบนี้นะฮะทุกคน เราก็จะเห็นหน้าของเราได้ชัดเจนขึ้นถึงแม้ว่าเราจะถ่าย แบบนี้นะฮะ กล้องส่องข้างหน้าถ้าด้านหน้าเป็นความมืดเราก็ใช้ไฟตัวนี้ส่องในความมืดเพื่อให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศด้านหน้าของกล้องได้เช่นกันนะฮะแล้วก็จะสามารถเห็นเราในขณะที่วิดีโอ vlog แบบนี้ได้ด้วยเช่นกันนะจ๊ะทุกๆคนครับ เอาล่ะครับทุกๆคนนะฮะหลังจากที่ได้ชมรีวิวของ SJCAM เอส เจ หก ในปี สองพันยี่สิบสาม แล้วทุกคนมีความรู้สึกยังไงกันบ้างก็อย่าลืมนะฮะ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนะจ๊ะพร้อมที่จะตอบคอมเมนต์ทุกๆท่านอย่างมีความสุขด้วยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตามทุกๆคลิปของพวกเราด้วยนะฮะแล้วก็
เทย
หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะมีความสุขไปกับเราด้วยนะครับ คลิปนี้พวกเราขอฝากทุกคนไว้เท่านี้ขอให้มีความสุขกับการใช้ชีวิตและการท่องเที่ยวในทุกๆพื้นที่ด้วยนะจ๊ะทุกๆคนนะฮะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีจ้า